ฟู นิ่มขาวขึ้นกระจ่างใสผิวหน้าดีขึ้นมากจริงๆ เหมือนเครื่องสำอางมันติดหน้าเราแล้วอะเราก็กล้าที่จะแบบแต่งหน้าแต่งตัวสวยๆ สวัสดีค่ะ โบนะคะ ตอนนี้อายุ สามสิบแปด แล้วนะคะสำหรับผิวหน้าที่โบเจอเนี่ยปัญหาเรื่องของผิวที่แห้งกร้านแห้งแล้วมันด้วยริ้วรอยนะคะ ทั้งแบบร่องน้ำหมาก แล้วก็พวกตามหน้าผากตีนกามาด้วย เป็นฝ้ากระบริเวณโหนกแก้มตรงเนี้ย อีกหนึ่งปัญหาที่รู้สึกค่อนข้างกังวลคือรูขุมขน อยู่ดีๆมันก็กว้างขึ้นตามอายุของเรานั่นเอง แต่งหน้าใช่ไหม แล้วรูขุมขนมันกว้าง ดูแบบแก่ผิวแบบผิวเหนื่อยอะผิวดูล้าไม่สดชื่นสดใสทั้งๆที่เราก็คิดว่าเฮ้ยเราก็นอนเพียงพอนะพอมาเจอครีมตัวหนึ่งชื่อว่านาวโซ น้ำมันม้าจากเกาหลี ดูรีวิวดูงานวิจัยก่อนที่เราจะมาใช้กับหน้าของเราอยู่แล้ว ก็เฮ้ยมันน่าลองครีมมันแบบน่าใช้กับหน้าเราโบใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลย กระปุกเดียวจบโบเอาไว้ใช้แบบมาสก์ก่อนนอน ตื่นมาหน้ามันฟู นิ่มดูขาวขึ้นดูกระจ่างใส รู้สึกว่าผิวหน้าดีขึ้นมากจริงๆ เหมือนเครื่องสำอางมันติดหน้าเราแล้วอะเราก็กล้าที่จะแบบแต่งหน้าแต่งตัวสวยๆมั่นใจมากขึ้นนะสำหรับคนวัยแบบ สามสิบ บวกๆแบบเราอย่างเงี้ยตอบโจทย์ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ไม่กลัวแล้ว แนะนำเพื่อนๆไปหลายคนแล้วนะคะ ทุกคนก็ปลื้มเหมือนกันกับนาวโซตัวนี้ค่ะ